นี่นะครับสูตรน้ำยาเร่งรากแล้วก็ใส่ M150 ลงไปนี่ กะปิ1ช้อน ประมาณ1ช้อนนะครับนี่ แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่คือน้ำยาเร่งรากนะครับเวลาใช้เราก็ใช้แค่นิดเดียว นี่ฮะ เดี๋ยวเราไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะครับอันนี้ดูจากสูตรพ่อพงพอเพียงเลย สูตรนี้เดี๋ยวเราจะไปเติมกันนะครับที่เรา ตอนกิ่งเอาไว้นะนี่ แล้วก็ใส่คืนเข้าไปในขวด นี่ครับ นี่นะครับ รึบ กะปิยังไม่ละลายเลย <laughs> นี่เนื้อกะปิยังเป็นเนื้อกะปิอยู่เลย1ช้อนเรา นี่ครับ จะมีเนื้อกะปิก็มีไคโตซานนี่ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราล้าง นิดนึง นี่นะครับเราก็ได้มุมกิ่งของมะนาวเลมอนแล้วนะครับที่เราจะตอนนะครับนี่ เราจะใช้ประมาณมุมนี้นะครับ ก็ค่อยๆผ่าเข้าไปนะครับเหมือนเดิมเหมือนชมพู่เลย นะครับนี่ครับ ก็ผ่าไปสักกลางกิ่งนะครับ นี่ โอเค แล้วเราก็ทำการใส่ขวดเข้าไปนะครับเพราะว่าที่เราเลือกตรงนี้เพราะว่า เราค่อนข้างจะมีมุมที่ ช่วยดันได้นะครับเนี่ยแล้วเราก็มัด อย่างนี้ก็ได้ครับค่อนข้างเยอะเลยนี่เพราะว่าเขาฉีกขึ้นไปไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ใช้เชือกผูกให้แน่นเหมือนเดิมนะครับนี่ นี่ครับ ก่อนที่เราจะเติมน้ำเราก็มัดขวดให้สนิทให้แน่นเลยนะครับ เพื่อจะให้ขยับอันนี้ผมว่าประสบความสำเร็จเลยเพราะว่า ค่อนข้างยาวแล้วก็ อยู่ติดแล้วมีกิ่งค้ำไว้ข้างล่างรองรับน้ำหนักของน้ำได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกมุมกิ่งไม่ดีนะครับเวลาเราเติมน้ำลงไปเนี่ยครับพอเขาขยับเนี่ยมันก็จะทำให้เลื่อนได้อันนี้ก็คือยาวเลยแล้วเราก็ ทำการเติมน้ำลงไปนะครับนี่ ง่ายๆเลยผมก็ตักน้ำมารอไว้ข้างๆแล้ว นี่คือผลของมะนาวเลมอนที่กำลังเหลืองนะครับผมยังไม่ได้เด็ดไป ปกติจะดกนะครับก็ได้เป็น10กว่าลูกละต้นนี้นะครับ นี่แล้วเราก็เติมน้ำให้เต็ม อันนี้ผมกล่าวว่าผมจะลองแค่กิ่งเดียวก่อนเพราะว่ามะนาวต้องใช้เวลา นี่ ขยับหน่อยนึงเลยไหมครับ นี่ครับเต็มแล้ว โอเคเลยผมว่าอันนี้ประสบความสำเร็จแน่เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า คลิปตอนกิ่งมะนาวเลมอนของผมจะประสบความสำเร็จไหมนะครับแล้วก็ตอนนี้มีอยู่2ลูกนะครับตอนนี้ต้นเล็กนะครับผมปลูกมาประมาณ ปีกว่าๆนะครับต้นนี้ได้กินลูกไปเกือบ10ลูกแล้วนะครับ แล้วรุ่นที่เพิ่งเด็ดไปด้วยเหมือนกันนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่า จะเป็นยังไงต่อขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเหนือพาเที่ยวเป็นสไตล์การท่องเที่ยวการทำเกษตรการเอาชีวิตรอดในยุคปัจจุบันนี้ที่เราต้องพอเพียงเนาะแล้วก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปรับตัวกันไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องเหนือพาเที่ยวพามาตอนกิ่งโดยที่ใช้น้ำนะครับเราไม่ใช้ดินหรือใช้ขุยมะพร้าวนะครับวันนี้เราจะมาทดลองใช้น้ำในการตอนกิ่งกันนะครับ อันนี้จะเป็น รกนิดนึงเนาะช่วงนี้ฝนตก อันนี้จะเป็นมะนาวเลมอนผมนะครับนี่ครับก็จะเห็นผลอยู่นะครับนี่ฮะลูกค่อนข้างสวยอยู่นะครับนี่ นะลูกน้องไม้แก้ว นี่นะครับเริ่มเหลือง อันนี้เรา เดี๋ยวก็เราน่าจะเด็ดไปได้กินแล้วครับ เราก็จะมาตอนกิ่งนะครับอันนี้กิ่งมะนาวเลมอน ผมมีอยู่ต้นเดียวนะครับตอนที่ผมไปซื้อก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่เราก็เลยมองว่าเอ้ยเราลองมาตอนเป็น ตอนพันกิ่งมะนาวเลมอนเราดีกว่าว่า เราจะไปใช้ประโยชน์เอาไว้ขยายพันธุ์ในสวนในไร่เรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับว่าจะได้ผลไหมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะตอนกิ่งไหนแล้วก็จะได้ผลหรือเปล่านะครับมันมีอยู่ 2-3 กิ่งที่เขาอยู่ติดดินอันเนี้ยจะง่ายเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ คลิปที่แล้วที่เราตอนต้นชมพู่ไปเนี่ยเพราะกิ่งเขาสูงผูกยากแล้วก็ทำให้โอกาสในการหลุดหรือไม่ติดรากเนี่ยค่อนข้างสูงแต่อันนี้เราจะ ตอนตรงดินเลยเราก็สามารถเอาขวดอย่างนี้ครับวางกับดินได้เลยมันก็จะง่ายนิดนึงนะครับเนี่ยฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะตอนยังไงเนาะนี่นะครับหลังจากนั้นเราก็ จากมะนาวเลมอนเราก็มาเติมสูตรน้ำยาเร่งรากของเรานะครับลงไปนี่นะครับโอเคเรียบร้อย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาใส่ตู้เย็นเรามาดูกันครับว่า อีก1สัปดาห์ผ่านไปจะมีรากออกไหมนะนี่คือมะนาวเลมอนนะครับนี่ ลูกใช้ได้เลยนะครับ